บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่มาวันนี้รู้สึก ดีใจและปลาบปลื้มใจจริง ๆนะครับ ที่ได้พบเจอเพื่อนร่วมอุดมการณ์ ที่อยู่กันอย่างยาวนานนะฮะหลายท่านเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์มากว่า 20 กว่าปีนะครับลุงลุงป้าป้าเราอยู่ด้วยกันมาในพื้นที่มา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ดีใจเหลือเกินนะครับ ที่วันนี้ผมได้อาสาตัวนะครับที่มาตอบแทนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ในการใช้ทั้งชีวิตของผมในการมาทำงานในพื้นที่แห่งนี้ เพราะที่นี่คือบ้านของผมครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมตั้งใจจัดนะครับ เหมือนกับเพื่อนๆ ตลอด 2 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ขึ้นมาพูด เป็นเช่นนั้นจริงๆ ผมต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในพื้นที่แห่งนี้ ทุกนโยบายตลอด 10 ปีที่ผ่านมาเรารวบรวมทุกปัญหาในพื้นที่ ทุ่งครุราชบูรณะแห่งนี้ ผมจำได้นะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ ที่เรามาครั้งแรกในทุ่งครุราชบูรณะแห่งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องหลังปีน้ำท่วมใหญ่ปี 54 นะฮะ เรามาเพราะมีแนวคิดที่อยากพัฒนาพื้นที่ นะครับ กลุ่ม Can Do Team พี่น้อง Can Do Team แบบที่อาจารย์กุ้งบอก แปลเป็นไทยก็คือว่าเราทำได้ เราเชื่อมั่นว่าทุกการทำงานมีปัญหามีอุปสรรค มีทุกอย่างเราต้องเผชิญ เราต้อง ต่อสู้กับมัน นะครับ ไม่มีอะไรที่ง่ายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทำเพื่อส่วนรวม มีปัญหาหมดพ่อแม่พี่น้อง แต่พวกเราถือคติเรายึดมั่นในความเชื่อว่า ทุกอย่างเราทำได้ จึงเกิดเป็นแนวคิดที่ปักหลักลงใน อุดมการณ์ของเราในการทำงานในพื้นที่แห่งนี้ Can Do Team พวกเราไม่เคยกลัวสิ่งใด ด้วยสองมือสองเท้าของพวกเรานะครับ รวมกลุ่มกันของนักพัฒนาในพื้นที่ นะครับ ลงมาในการทำงานโฟกัสพื้นที่นะครับ การทำงานในพื้นที่ทุ่งครุราชบูรณะเนี่ย area หรือพื้นที่ประมาณสัก 30 ตารางกิโลเมตรเศษ ประชากรประมาณ 200,000 คน ต้องการการพัฒนาจริงๆ เราต้องการโมเดลในการแก้ปัญหาประเทศชาติ เราเลือกพื้นที่แห่งนี้ เพราะมีความตั้งใจว่าถ้าเราทำทุ่งครุราชบูรณะโมเดลสำเร็จ เรา scale up เราจะไปทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและประเทศไทยนี้ จะถูกการยกขึ้น เทียบเท่านานาอารยประเทศแน่นอนครับพี่น้อง เชื่อเช่นนั้นแบบผมไหมครับ เดินไปด้วยความเชื่อด้วยกันพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องสนใจนะครับว่าท่านจะมีเงินมากน้อยขนาดไหนพวกผมเดินด้วยความเชื่อเดินด้วยอุดมการณ์ที่ยึดมั่น จริงๆเพื่อทำเพื่อส่วนรวม ตลอด 20 กว่าปีที่ตั้งแต่ผมเรียน การทำงานอาสามันหล่อหลอมชีวิตผมจนเป็นอุดมการณ์ที่แนบแน่นว่าการใช้ชีวิต เพื่อผู้อื่นนั้น นี่แหละคือชีวิตที่ผมเกิดมา จริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมคิดผมเรียนหลักสูตร ผมตั้งใจเรียนปริญญาโทเพื่อที่จะ ตรงกับสายในการพัฒนาพื้นที่ ทุกอย่างที่ผมเลือกทุกอย่างที่ผมเข้าไปเกี่ยวข้อง ผมตั้งใจผมไม่ได้บังเอิญผมไม่ได้ถูกคัดผมตั้งใจ ออกแบบชีวิตตัวเองเพื่อมาเป็นนัก พัฒนารับใช้พ่อแม่พี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ ทุ่งคุโมเดลจะต้องเกิดขึ้นจริงๆการพัฒนาพื้นที่จะต้องเกิดขึ้นด้วยคนที่มีอุดมการณ์อย่างพวกเรา กลุ่มแคนดูทีมนะครับที่เป็นนักอาสาพัฒนาพี่น้องเริ่มจาก จุดเริ่มต้นที่ถูกต้องคือการมีอุดมการณ์เพื่ออยากพัฒนาเพื่อผู้อื่นก่อน จุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง เราออกแบบในการรวบรวมปัญหาตลอด10 ปีที่ผ่านมา ในเชิงประเด็นทุกเรื่อง ที่บอกพ่อแม่พี่น้องเมื่อสักครู่ว่า พื้นที่กว่า30 ตารางกิโลเมตรเศษประชากร 200,000 คนมีทุกเพศทุกวัยทุกฐานะทุกระดับชั้น ทุกและมีมิติของความเชื่อใช่ไหมฮะพี่พ่อแม่พี่น้องมีทั้ง พุทธคริสต์อิสลาม นะฮะกว่า 40,000 คนที่อยู่ในพื้นที่ของเราแห่งนี้ ดังนั้นเป็นมิติที่ท้าทายมากมีมิติของความเป็นเมือง และความเป็นเกษตรอยู่ในพื้นที่ มีชุมชนแออัด สิ่งเหล่านี้เรารวบรวมประเด็นทั้งหมดในการแก้ปัญหาจริงๆเราทำทุกเรื่องจริงๆพ่อแม่พี่น้องเราทำตั้งแต่เด็กเยาวชนเหมือนที่ครูทัศน์ออกมาพูดเราทำเรื่องผู้สูงอายุใช่ไหมฮะที่หลายท่านป้าป้าลุงลุงป้าได้เรียนในโครงการของเรา IT Can Do นะครับเราจับ เรื่องของเด็กที่ออกนอกระบบ เราทำงานพัฒนาย่านสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นคือริมคลองบางมด3 กิโลเมตรหรือ5 กิโลเมตรเราต้องการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดขึ้น เราทำทุกวิถีทางเพื่ออยากจะพัฒนา ไม่ ด้วยไม่ต้องไปสนใจว่าเรามีทรัพยากรขนาดไหน สิ่งเหล่านี้ครับคือหน้าที่ของอาสาสมัคร Can Do Team ของเราที่เรามาด้วยใจจริงๆนะครับเรารวบรวมทั้งหมดนะครับ หลายสิบชีวิตนะครับแล้วก็ได้ร่วมอุดมการณ์กับพี่น้องในต่างพื้นที่อีกหลายร้อยชีวิตที่เข้ามาเป็นนักอาสาพัฒนาพื้นที่นะครับ นักอาสาพัฒนาคือการที่เขา รวมคนดีนะครับ อาสาสมัคร Can Do Team คือการรวมคนดีที่มีพลัง ให้มาอยู่รวมกันเพื่อผนึกให้เกิดความเข้มแข็งให้เกิดขึ้นในการต่อสู้ กับสิ่งที่ไม่ดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องถ้าเราไม่รวมคนดีที่มีพลังอะไรจะมีพลังครับ ใช่ไหมครับ ทำไมเขาถึง แข็งแรงหรือเข้มแข็ง ก็เพราะเขามีผลประโยชน์ไงครับเขามีผลประโยชน์เป็นจุดแกนในการรวมกลุ่ม ดังนั้นเราสู้ยังไงก็ไม่ชนะแต่คนดีชอบอยู่ปีกวิเวกชอบอยู่คนเดียววันนี้ผมขอท้าทายและเชื้อเชิญพ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนดีในที่นี้นะครับทุกท่านเลยนะครับว่ามารวมพลังกันเถอะมาจับพลังกันมาร่วมมือกันมาเป็นเครือข่ายที่นักพัฒนาพื้นที่เราจะต้องเป็นคนดีที่มีพลังและท้าทายต่ออำนาจที่ไม่ดี ที่มันไม่ถูกต้องเราต้องมีชัยชนะอย่างแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ทุกศักยภาพพ่อแม่พี่น้องครับผมยึดคติพวกเราทุกคนยึดคติ 3T Time Treasure Talents ซึ่งแปลเป็นไทยคือ Time คือเวลา เงินทองและความสามารถ ต้อง ใช้3สิ่งนี้ในการทุ่มลงไปในการ พัฒนาพื้นที่พ่อแม่พี่น้องใครมีเงินมากให้เงิน ใครไม่มีเงินก็ให้เวลาใครไม่มีเวลาให้ความสามารถทุกคนมีเท่ากันหมดพ่อแม่พี่น้องทุกคนใช้ศักยภาพของตัวเองบางคนมีความรู้เรื่องการ เล่นมือถือก็มาสอนพ่อแม่พี่น้องได้นะฮะสอนคุณปู่คุณย่าได้ บางคนมีเรื่องของความ ปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับมีความเชี่ยวชาญทางด้าน ดูแลเด็กเยาวชนใช้ความสามารถของตัวเองสิครับพ่อแม่พี่น้องเราไม่จำเป็นว่าต้องมีเงินก่อนแต่เราใช้ทั้ง3สิ่งนี้ เงิน ความสามารถ และเวลาในการแก้ปัญหาสังคมอันนี้คือ สิ่งที่เราเป็นนักพัฒนาในพื้นที่ที่ทำลงมาจริงๆนะครับ ตั้งใจจริงๆครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ขอพ่อแม่พี่น้องให้โอกาสผมในการเลือกเบอร์15เข้าเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนจริงๆ นะครับสุดท้ายแล้วผมอยากจะขอพูดอีกนิดหนึ่งครับเรื่องของการที่ผมชูเรื่องของ การเมืองเป็นเรื่องของความดีงาม อันนี้เป็นปรัชญาความเชื่อของผมจริงเป็นความที่ผมยึดมั่นว่าผมเชื่อเช่นนั้นจริง การเมืองเปรียบเสมือนเหรียญใช่ไหมฮะมีสองด้านมีทั้งดีและไม่ดี อยู่ที่ว่าเราจะใช้อย่างไร การเมืองถ้าเราพิจารณาดี และผมเป็น สิ่งที่ผมยึดถือและยึดมั่นมาตลอดว่าการทำงานการเมืองเป็นเรื่องของความดีงามอย่าให้ใครมาหลอกเราพ่อแม่พี่น้อง ว่าการเมืองเป็นความเลวร้ายเป็นสิ่งชั่วร้ายอย่าให้เขามาหลอกเรา พ่อแม่พี่น้องต้องมีความเชื่อว่าการเมืองอีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องของความดีงามเป็นเรื่องของการที่เราได้อำนาจของรัฐ มาเพื่อจัดสรรผลประโยชน์ให้เกิดขึ้นและหนึ่งนโยบายของพ่อแม่พี่น้องที่ ดี ที่มีประโยชน์ มันช่วยคนหลายร้อยหลายล้านชีวิต นะครับทุกคนจะได้ประโยชน์จากการเมือง ดังนั้น ผมขอเชิญพ่อแม่พี่น้องเรามาทำงานการเมืองสีขาวเรามาทำงานการเมืองแห่งความดีงามเรามาสร้างจุดประกายว่า การเมืองแห่งความดีงามได้เริ่มต้นขึ้นแล้วที่ทุ่งครุราชบูรณะแห่งนี้ทุกคนเห็นด้วยไหมครับ มา พ่อแม่พี่น้องเชิญชวนเชื้อเชิญพ่อแม่พี่น้องต้องออกไปบอกต่อเอาสิ่งที่พวกผมและเพื่อนๆได้ขึ้นมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าวันนี้มีแล้วกลุ่มคนที่อยากลุกขึ้นมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านของเราแห่งนี้ มันเกิดขึ้นแล้วมีคน เหล่านี้เกิดขึ้นที่เขาตั้งใจอุทิศ ชีวิตทั้งชีวิตของเขาในการเข้ามาทำงานการเมืองซึ่งเป็นงานที่ยากที่สุดและเราต้องการฟันฝ่าเพื่อที่จะเกิด ประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องอีกหลายล้านชีวิตที่เกิดขึ้นขอพ่อแม่พี่น้องช่วยสนับสนุนกอล์ฟวิชิตเบอร์ 15ด้วยกันครับขอบคุณครับ